เรียกว่าไงดีครับ ตอนนี้มันแน่นอนมันมีเรื่องของการ ใช้คำว่าอะไรดี เอาง่ายๆ เออเราก็ต้องมาดูแลวันใหม่
อืม
แทนที่ในส่วนของแม่
ค่ะ
ที่ที่เคยดูแลน้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการจัดระเบียบ เวลาของเราใหม่ ก็คือเราจะมาแต่ก่อนแน่นอนเรามีแม่ที่คอยดูแลน้องอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราหน้าที่ของเราหลักๆนอกจากการดูแลคนในครอบครัวหรือว่าวันใหม่ เราก็คือเป็นเสาหลักในงานหารายได้ให้กับเข้าบ้าน
ค่ะ
เข้าครอบครัวแต่ตอนนี้แน่นอนเราก็ต้องมีภาระอย่าใช้คำว่าภาระมันคือหน้าที่ใหม่
อืม
มันคือหน้าที่ใหม่ที่ เราต้องมาจัดการในเรื่องของบ้าน ต่างๆมีคือในบ้านอ่ะบ้านหลังเดียวมันมีเรื่องราวต่างๆที่มากมายให้ทำเยอะแยะไปหมดอะครับผมทั้งในเรื่องของการจัดการดูแลบ้านเนาะเรื่องของการดูแลเรื่องบัญชี
เยอะค่ะ อืม อืม
การเงินดูแลคนใช่ไหมคนหมายถึงว่าเช่นพี่เลี้ยงแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วไหนจะตึกที่ผมดูแลสตูมีพนักงานอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งก่อนหน้านี้ แม่เขาจะชอบทำอะไรพวกนี้เราก็โอเคงั้นแม่ทำแต่ตอนนี้พวกผมสามคนเนี่ยบอยหน่องพัดเนี่ยก็ต้องมารับหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องแบ่งงานกันแต่สำหรับส่วนที่พวกเราสามคนให้ความสำคัญที่สุด
อืม
ก็คือหน้าที่ในการดูแลวันใหม่
อืม
อืมคือเรา ต้องมาใช้คำว่า เราจะ ไม่ทำให้วันใหม่ รู้สึกขาดอะไรไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
เราจะกลับมาเติมเต็ม แล้วเรา จะพยายามเติมให้ล้นด้วยในสิ่งที่วันใหม่จะต้องได้รับใน เด็กวัยเนี้ยว่าเขา ต้องได้รับอะไรบ้าง
อืม
เขาต้องได้รับทั้งเรื่องของเวลาการดูแล ความอบอุ่นหรืออะไรก็ตามนอกเหนือจากสิ่งที่เราสามารถ manage ให้เขาได้อยู่แล้วเช่นเรื่องของการศึกษาการเรียนกิจกรรมอะไรเงี้ย
อืม
เราเราเราก็คือเอาผมพูดได้ง่ายผมใช้คำว่าผมสานต่อสิ่งที่แม่ได้ทำไว้กับน้องดีกว่า
อืม
แม่เคยทำอะไรไว้ให้น้องบ้างอ่ะผมสานต่อหมดทุกอย่าง
สิ่งที่ยากน่าจะเป็นเวลาไหมพี่บอย
ใช่ครับ
อืม
ถามว่าเวลามันมันมันยากไหม ถ้าถามผมก็ ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
ถ้าพูดกันตรงๆ เอ่อ ทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานเยอะเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมมีบางงานที่ผมมาทำเบื้องหลังบ้างผมไม่ได้ต้องทำเต็มวันเหมือนแต่ก่อนที่ผมแบบว่าถ่ายละครเจ็ดวัน อันนั้นทั้งวันเต็มวันแต่ตอนนี้ผมทำงานบางวันสองชั่วโมงสามชั่วโมงผมจบแล้ว
อืม
ผม manage เวลาได้และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใจพูดจริงๆเลยผมกับหน่องพัดคุยกันเลยว่าทุกคนจะต้องยอมตัดเวลาส่วนตัวของตัวเองออกแล้วยกตรงนี้มาให้วันใหม่
อืม
ใช่ก็คือซึ่งทุกคนก็โอเคก็มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ควรจะทำ
แล้วเวลาส่วนตัวนี่อย่างเช่นอะไรบ้างคะอย่างของพี่บอยที่เราต้องแบบเสียสละ
เออให้น้อง เอาความจริงอะใช้เพราะว่าเสียสละเลยก็แค่เราแค่ลดความสุขของเราลงไปแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งเช่นแบบเอาเวลาให้เราบางที เรานอนดูซีรีส์อยู่บนห้อง
ค่ะ
สมมุติเราดู เราก็ลดเวลาดูลงหรือบางทีช่วงนี้ก็ไม่ดูผมก็ลงมาอยู่กับน้อง
อืม
เอออะไรที่เราเป็นกิจกรรมที่เราทำส่วนตัวน้องบางทีเขาก็ เอออยู่กับแม่บ้างเล่นกับหมาบ้างอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ยเขาเขา เขาไม่ได้มีเวลาไม่มีช่วงจังหวะที่จะได้อยู่กับคุณแม่แล้วอะเอาเราก็แค่มาเติมตรงนี้แค่นั้นเองทุกวันนี้ผมก็เออ แต่ก่อนวันใหม่ก็คือ นอนกับคุณแม่
ค่ะ
อ่า
อืม
ตอนนี้ก็เป็นผมแหละที่
อืม
มานอนกับคุณแม่เขาจริงก็สลับกันสามคนเลย
ค่ะ
ผมหน่องพัดแต่ว่าโอเคพัดอาจจะต้องตื่นเช้าออกไปร้านแว่นหน่องอาจจะเป็นคนที่เขานอนมีปัญหาเรื่องการนอนหลับหมายถึงว่าหลับยากโอเคผมก็ไม่มีปัญหาทุกวันนี้ผมก็นอนกับน้อง วันใหม่เขาก็มีซุ้มนอนของเขาแบบจัดมุมนอนของผมผมก็นอนอยู่บนเตียงอีกมุมนึง แยกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันผมก็ต้องบอกว่าการดูแลวันใหม่ เพราะว่าวันใหม่อ่ะก็เริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
คือสิ่งที่เราจะต้อง concern ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการที่เรา เอ่อก็ต้องพูดตรงๆเราต้องระวังนะ
อืม
ในเรื่องของความเป็นผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเอ่อแต่อันนี้ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า เรา concern ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แน่นอน
อืม
เราก็ต้องดูว่าคืออย่างวันหนึ่งวันใหม่ก็ต้องมีห้องส่วนตัวของตัวเองที่จะแบบเขาก็ใช้เวลาอยู่ในมุมส่วนตัว
อืม
ทำอะไรด้วยที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้อง
แต่ตอนนี้เขาอะ เขาชอบดูหนังผีแต่เขาว่ากลัวผี
อ
เออเขาก็ไม่กล้านอนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาบอกเฮียเฮียเฮียมานอนอยู่ในห้องเดียวกันหน่อยแต่นอนคนละโซนกันนะ
ืม ค่ะ
ค่ะ
แยกแยกโซนกันไม่ได้นอน เตียงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่มีอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจไม่กลัว
เอออยู่คนละโซนกันแค่บอกว่าเออเข้าแบบให้มานอนเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่าง
อืม อืม
อืมอืม
เงี้ยก็ ผมก็สบายยินดีมากๆอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนนอนง่ายผมไม่ได้นอนยากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยครับโดยรวมแล้วก็คือพวกเราสามคนบอยหน่องพัดก็คือแค่มาสานต่อในสิ่งที่แม่เคยทำอะไรไว้ให้น้องบ้างเราก็ทำให้แม่แทนทำแทนแม่แค่นั้นเองแล้วก็แล้วก็อะไรที่วันใหม่พอเริ่มโตขึ้นมาเขาจะมีความสนใจอะไรใหม่อย่างเช่นเนี่ยเขาปิดเทอมนะเขาเรียนอินเตอร์
อืม
ค่ะ
ก็ปิดเทอมเนี่ยเขามานั่งคุยกับผมแล้ว อยากเรียนนู่นอยากเรียนกีตาร์ไฟฟ้าอยากเรียนเทควันโดอยากนู่นอยากนี่ นี่ก็คือหน้าที่ของผมเหมือนกันในการที่จะ
อืม
manage เวลาให้น้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะเดี๋ยวก็จะส่งน้องไปเรียนนู่นเรียนนี่แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตามเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
ย้อนกลับไปในคอนเสิร์ตอีกครั้งที่พี่บอยพี่บอยมากอดพี่บอยบอกว่าเป็นเป็นเป็น
ครับ อืม
เออ
เป็นสำคัญกับตัวผมมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็
เออ
คือผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตอะผมผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังใจมากๆคือไม่ใช่แค่คนที่มางานนะครับคน แขกที่มางานทุกๆคนที่ที่สื่อมวลชนผมขอบคุณมากๆแบบอันนั้นผมผมเคยกล่าวไปแล้วว่ามันมันมีความหมายกับผมมากแต่ไม่ใช่แค่นั้นทุกวันนี้เวลาผมเดินไปไหนอะ ทุกคนไม่ว่าใครอะรู้จักไม่รู้จักอะเดินเข้ามาให้กำลังใจผมหมดเลยแบบเป็นยังไงบ้าง เออเสียใจด้วยนะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่รู้จักแวะทักผมจอดรถพูดกับผมอะไรอย่างเงี้ย ผมผมผมพูดจริงๆว่าผมแบบ ขอบคุณทุกๆการโอบอุ้มความรู้สึกของครอบครัวพวกผมมากๆจริงๆเพราะว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอะพัดกับหน่องก็ รู้สึก เออตื้นตันใจมากๆครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ที่รักแม่ผมด้วยทุกๆคอมเมนต์ในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันโอบอุ้มครอบครัวผมแล้วก็โอบอุ้มคุณแม่มากๆคือเรายังคุยกันเรื่อยๆว่าเออดีใจแทนแม่มากๆที่แบบมีคนรักแม่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่พอ moment ที่ว่าในคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือพี่บอยเนี่ย มันเป็นจังหวะว่าเขาอาจจะเดินเปลี่ยนจากเวทีหลักมาอยู่เวทีข้างหลัง
อืม
แล้วเขาว่าเดินผ่านผมก็โบกมือบ๊ายบายทักทายปกติสวัสดีไม่ได้คิดว่าเขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่าผมเดินผมนั่งใกล้ตรงช่วงทางเดินพอดีครับ จังหวะพี่บอยเห็นพอดีเขาก็ พุ่งตรงที่เขาร้องเพลงอยู่
อืม
เขาก็พุ่งตรงเข้ามากอดผมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันที่มันพิเศษอ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่า คนที่เป็นตำนานแบบพี่บอยด้วยหนึ่งแล้วก็เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้อง ในเวลาเออของเขาแต่เขายังอุตส่าห์แวะมา
รับผิดชอบตรงนั้นอืม
อบอุ้มความรู้สึกเราแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมด้วยเขาก็ยังแบบ ปลอบวันใหม่ด้วย
อืม
ก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่มีความหมายกับตัวผมแล้วก็ครอบครัวมากๆ
มันทำให้วันที่พี่บอยรู้สึกว่าน่าจะขาดเสาหลักไปแต่ว่ามันยังมีคนรักครอบครัวแล้วก็ยังอยู่กับครอบครัวเราจริงๆในใน moment นี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือผม ผมเคยพูดอันนี้ไปแล้วแต่ผมก็ต้องตอบถ้าถ้าต้องพูดซ้ำก็ผมพูดได้เลยคือพวกผมอ่ะไม่เคยคิดเลย ว่าแบบ จะมีคนมาร่วมงานเยอะหรือแม้แต่ในโลกโซเชียลมีคนแบบ สนใจในเรื่องนี้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าแบบ ตอนช่วงที่จะต้องจัดงานให้แม่ผมเตรียมเก้าอี้เตรียมอาหารแบบในวันแรกอะตอนตอนช่วงแรกๆอะคือแบบไม่เยอะเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้แต่หลังจากนั้นผม ต้องเพิ่มสเกลทุกอย่างเข้ามาคือไม่ผมไม่ได้บอกว่าผม ลำบากใจนะผมดีผมเต็มใจทำมากๆผมขอบคุณนะผมดีใจที่ทุกคนมาหาแม่แต่คือ
ค่ะ
ผมเพิ่มเก้าอี้เพิ่มอาหารเพิ่มแบบให้ให้แขกทุกคนที่มาแบบผมเป็นการขอบคุณแขกทุกคนที่มางานนะแล้วมาเยอะมากๆแล้วก็คนมา ให้กำลังใจเยอะมากอ่ะมันมันก็เป็นอะไรที่ทำให้นอกจากโอบอุ้มความรู้สึกมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ เราต้องเข้มแข็ง ให้สมกับที่เขาให้กำลังใจเรามาเออเพราะฉะนั้นแล้วคือผมขอบคุณทุกความเป็นห่วง
อืม
ทั้งผมหน่องพัดแล้วก็วันใหม่
อืม
นะครับตอนนี้พวกผมก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีจังหวะที่โหวงๆบ้างนะครับแต่คนเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปใช้ชีวิต
อืม
ให้ให้ให้เหมือนมันเป็นปกติแต่ว่าโอเคผมออกมาทำงานผมปกติแต่พอกลับบ้านไปมันก็เป็นอีกอ่ะอีกโมเมนต์หนึ่งแล้วเป็นความโหวงเป็นความแบบนั่งคุยกับพี่น้องหรือนั่งคุยกับลูกแม่นั่นก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่เราก็ เอออยู่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าขอบคุณมากๆพวกเราเราสู้ต่อไปเต็มที่แน่นอนครับก็ผมในในในนามที่เป็นแบบพี่คนโต ก็ผมครอบครัวฉัตรบริรักษ์ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆจริงๆครับ
หนูขอถามสุดท้ายพี่บอยเรื่องเรื่องใส่บาตรคุณแม่
อ่า
พี่บอยก็ยังตื่นมาใส่บาตรให้คุณแม่ทุกเช้าเออ
ใส่บาตรคืออย่างนี้ คือเรื่องใส่บาตรอะครับเออก็คุยกันเองว่าแบบเออบางคนใส่บาตรบางคนไปถวายสังฆทานคือในแก๊งผมอะนอกจากผมสามคนก็จะมีพี่ผู้จัดการของ
อืม อืม อืม
พัดมีพี่มิ้นพี่บอยหรือว่ามีป้าไก่มีคนที่แบบสนิทกับคุณแม่หลายคนก็แยกกันไปบางคนก็ไปใส่บาตรบางคนไปทำสังฆทาน
ค่ะ
บางคนแล้วก็ไปปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เออช่วงที่ผมมาใส่บาตรช่วงวันแรกๆอ่ะ
อืม
ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกผมขอบคุณมากๆเลย เขาก็มาคอมเมนต์บอกนะข้อมูลว่าแบบเนี่ยช่วงสี่สิบเก้าวันแรกช่วงห้าสิบวันแรกอ่ะให้เราใส่บาตรให้แม่เยอะๆเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แม่จะได้ขนเสบียงออกไป
อื ม อ่า
แบบเอาไปใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยหรอหรอเราก็เลยนัดกันว่าโอเคดีเลยคือต่อจากเนี้ยทุก ทุกทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะครับคือจะมีพระเขาบิณฑบาตมาแถวๆหน้าบ้านพอดีตอนตอนเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็วันไหนใครว่างก็ตื่นขึ้นมาบิณฑบาตแค่นั้นเองเนี่ยอย่าง
อืม
เมื่อเช้าเมื่อเช้าพัดน่าจะพาวันไม่แน่ใจนะแต่เมื่อเช้าคิดว่าใช่พัดน่าจะพาวันใหม่ไปบิณฑบาตไปไปไป
ใส่บาตร
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตรครับใช่ก็ ก็ทำเราเราทำเต็มที่ทำให้แม่ทำให้แม่ทำให้ป้าป๋าครับผม
โอเคโอเคขอบคุณ
ค่ะ